ฉันจะมาซื้อคาร์ดพ่อครัวใหญ่150เพิร์ด
ค่ะเป็นเชฟแล้วได้อะไรบ้างคะ FC
จะได้คู่มือสูตรแล้วก็ได้หม้อแต่เพื่อนคนอื่นไม่สามารถทำได้หม้อนี้เชฟเจ้าของทำได้อย่างเดียว
FCTV FC TV FC TV.
นี่ได้มาแล้วนะมา รีวิวจริงๆแล้วพ่อครัวใหญ่เนี่ยเกิดมาจะพร้อมกับหม้อก็สมุดอ่ะ นี่แล้วก็วางแล้วตรงนี้มันจะมีสมุดกดอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วมันจะมีเขียน Seafood Shoulder แล้วก็มือค้ำสเต็กแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วก็
พัมกินซุปค่ะ
อ๋อ pumpkin soup แล้วก็อันนี้
ซี่โครงปิ้งย่างค่ะ
โอ้โหอันนี้ยากมากเลย <laughs> แล้วที่ทำเมนูเป็นปลานี้ก่อนแล้วก็แต่ต้องหาเบ็ดทำไงว่าหาแต่ ปลามันยากเกิดว่าเอาเป็นเนื้อหมาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นแบบเป็นสติ๊กก่อน น่าจะง่ายสุดเลย ที่หมาป่าตัวเดียวก็ได้ เนื้อสเต็กมาอันหนึ่งแล้วก็ เนื้อหรือผักอะไรพวกนี้ก็ได้อ่ะใส่ นี่ รอให้มันเสร็จนะฮะไม่ใช่รอโอเคได้มาแล้วนี่ สเต็กเดี๋ยวอ่านอะไรนะมือข้ามสเต็กหรือมือข้ามสเต็ก
โอ้ย FC เดี๋ยวเราไปกินหน่อยได้ไหมคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
จะตอนหิวก็ลองมากินถ้าเกิดแบบหิวมากก็ลองมากินดูมันจะได้แบบรู้ว่ามันเพิ่มขนาดไหน
แม่โบยังไม่หิวมากค่ะ จะกินได้ไหมคะ
อ่ะลองก็ได้
อยู่ไหนแล้วคะ
ให้ลองก็ได้เอาเธอหยิบแล้ว กดสิ หลอดอาหารต่างหากแต่เธอยังไม่หิวมากไงเลยมันเต็ม จืบโอเค เอ๊ะเพื่ออะไร ซีอัปเกรดตัวคาร์ดก่อนน่าจะดีกว่า อ่ะทำได้ทั้งสองอย่าง โอเค ฉันอยากได้เพราะว่าฉันจะสร้างชั้นวางของไปหายากใช่ไหมโอเค จะได้วางอาหารไง อ่ะฉันเผลอใส่ฟักทองโอ้จะได้ซุปฟักทองแล้วเย่ เรื่องของฟักทองเลยนะ โอเคเอามาใส่ก่อน จึ๊บ นี่ซุปฟักทองนะ หน้าตาทำไมหน้าตามันเหมือนแบบ น้ำส้ม แล้วก็เอาเคนตาลูปมาใส่เลย <laughs> ดูแล้ว อันนี้จะเก็บไว้ในตัวก่อนเดี๋ยวเพื่อนขโมยทำเสร็จเดี๋ยวค่อยมาวางแต่อันเนี้ยน่าจะยากสุดเนี่ย
ใช่ค่ะ
สามอันเนี้ย มีซี่โครงมีอะไรเนี่ยมัน เจ้าอันเนี้ยเจ้าอันนี้ก็ไม่ได้ยากหรอกแต่หาเค้ก ฉันไม่รู้ว่ามันง่ายไหมหาเค้กเนี่ย แต่อยากได้เบ็ดตกปลา <laughs> อยากทำซุปเอ้ยทำอะไรนะปลาแล้วนะ อ๋อซีฟู้ดโชเดอร์ หิวอีก หิวพอดีมีอันนี้กินดูโอ้โหเกือบเต็มเลย <laughs> เกือบเต็มอ่ะเกือบเต็มเลย
อื ม
เกือบเต็มแต่มันมีช่องว่างนิดหน่อยเพื่ออะไร เปิดกล่องได้หอกโอเคล้างอาหารได้ดี <laughs> ลืมไปสร้างที่แต่งตัวแล้วลืมแต่งตัวสิไม่รู้เป็นพ่อครัวใหญ่สิจะเป็น
เออใส่ชุดไหนดีคะ
โอเคตัวนี้ พ่อครัวใหญ่ช่วง อ่ะแล้วลอง เป็นอันนี้ดิ นี่คือแม่ครัวใหญ่ฉันเป็นผู้หญิงเรียกแม่ครัวใหญ่น่าจะดีกว่า
ใส่ชุดนี้ก็คือชุดเชฟใช่ไหม
เชฟนะชุดนี้เชฟ
โอเคจะใส่ชุดนี้เลยแล้วกัน
เพื่อจะวางอะไรใกล้ๆเนี่ย จะวางอะไรล่ะคะอ๋อวางอันนี้โชคดีไม่ใช่วาง <laughs> อะไรไรสาระอันนี้เหมือนแบบเป็นรั้วใช่ไหมโอเคแบบไม่ให้ใครเห็นแต่มันก็มีรูไม่ใช่หรอ <laughs> เดี๋ยวทำเมนูสเต็กอีกดีกว่า อ่ะนี่เก็บฟักทอง
แป๊บนึงค่ะ
เก็บฟักทองทำเมนูฟัก
เออหิวน้ำหรือเปล่าคะ
หนึ่งสองสาม ไหวพอกินเนื้อสเต็ก <laughs> ต้องเอาเนื้อสเต็กมาโอเค สวัสดีจ้า
จะทำเมนูได้กี่เมนูนะคะ
มีอะไรเหรอ สองเมนูค่ะ จะอยากทำเมนูซีฟู้ดอันนี้แต่มันหาเบ็ดตกปลาไม่เจอ กินเร็ว มีสองเมนูอยู่ เอาเมนูไหนก็ไป ดีชะมัดเลยโอ้โหกบเกิดเพื่ออะไรเพื่ออะไร นี่ฉันจะวางฟาร์มไปด้วยจะได้แบบทำเมนูฟักทองทำเมนูอะไรพวกนี้ แต่ฉันหลอนหาฉันก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ย กินเมนูสเต็กดีกว่า โอ้โหเต็ม <laughs> ก็ต้องเต็มอยู่แล้วสิจะแบบเป็น เต็มเป็นแบบเต็มเป็นจิ๋วโอ้เจอเบ็ดตก บ้านเบ็ดตกปลาแล้วเย่ โอ้ยกบ มาตีเพื่อได้ เพื่อมาตายอีกโอ้ย เปิดกล่องจะได้อะไรกระสอบกระสอบกระสอบนะกระสอบ กระสอบจากที่ไหนผ้าพันแผล ก็จะบอกว่าให้ไปชุบใช่ไหมใช่ไหม ชุบก็ชุบเฮ้ยเสียเวลา เดี๋ยวทำก่อนเพราะมีวิตกโอ้ยกบก็มายุ่งซะด้วย กบกลายเป็นกบอากาศ
เข้าไปช่วยตัดไม้ก่อนนะคะ
กลายเป็นกบ เสียชีวิต มันไม่น้ำวนทำไงอ่ะ แต่ทำไมเบ็ดตกทำไมบ้านตกปลามันต้องย้ายไปด้วยไม่เข้าใจ ไม่มีน้ำวนแล้วฉันจะตกตรงไหนเนี่ย
น้ำอะไรนะคะ
น้ำวนอ่ะ
น้ำวน
มันจะไม่ใช่วนแบบใหญ่นี่นะไม่ใช่วนนี่ เจอเค้กแล้วค่ะเจอส่วนผสมเพิ่มแล้วจะ เกือบกดกินโชคดี โชคดี รู้ จำทันโชคดีไม่ได้กดกินทันอะไรเนี่ย แต่เพื่อนอยากกินนะอยากกินนะเพื่อน เพื่อนกินนี่ <laughs> มันจะบุกวันนี้ทำไม บุกขนาดนี้ทำไมมันไม่มีสูตร เนื้อมนุษย์ซีฟู้ด <laughs> ไม่มีสูตรนี่หรอจะได้แบบแซ่บๆอ่ะ โอ้ยมันบุกวันนี้แล้วมันจะขวาง การศักดิ์ศรีของฉันจะ มากินเร็วเย่แล้วไปศพ หน้าร้านฉันฉันจะถูกจับไหม อ่ะ จงฟื้น แม้เพื่อนกล่าวว่าจะ
ขอบคุณมากนะคะ
เพื่อนอย่ามายุ่งค่ะไม่มีหม้อก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> อ่ะมาทางนี้มีนะมีบ่อน้ำอยู่น้ำวนเจอน้ำวนสักทีหนึ่ง ตกมา5ตัวดีกว่าเดี๋ยวไม่มีน้ำวนนี่จะได้มีสำรองไว้ <laughs> อะจึ๊บ
อืมค่ะ
จะตกเสร็จไหมนะ เอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า เธอ ฉันยังไม่มีกระสอบดี ลุงมาวันนี้ทำไงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีจ้า จะหาเท้าทันไหมอ่ะ ช่วยหาเท้าหน่อย ไม่ได้ ตัวที่สองละ ได้แล้ว ไม่ได้ ได้แล้ว ไม่ต้องช่วยแล้ว หรือจะหาให้ตัวเองก็ได้ โอเค มาทำอาหารต่อ สบายใจไปทีหนึ่ง โล่งออกไปทีนึง แต่ฉันก็ชอบหม้อนี้นะ แบบทำได้คนเดียว <laughs> ไม่ใช่อยากทำคนเดียวแล้ว <laughs> นี่ คือ
ไหน
เมนูของปลาอันนี้ เห็นแล้วน่ากินมาก
เธอถือให้ดูหน่อย
นี่จะ
ว้า
ซีฟู้ดโชลเดอร์
ว
มีนี่ ถ้าเกิดอยากเห็นอาหารก็มาดูนะฮะ จะไปหาฟักทองก่อน จะทำเมนูฟักทองเหมือนเดิมเพิ่ม แล้วฟักทองหายไปไหนเนี่ย ฉันหยิบไปหมดแล้วเหรอ ฉันไม่น่าจะหยิบหมดเยอะขนาดนั้นหรอก ไม่ได้หยิบร้อยร้อยอันอะ แล้วฟักทองหายไปไหนหมดแล้วอะ ฟักทองจะกลับมาหา ฟักทองจะมา เกิดมาเพิ่มเถอะนะ ฟักทองกลับมาก่อนแง่ ฟักทองจ้า กินเมนูของตัวเองก็เต็มเลย
แม่บอกกินสเต็กเธอแล้วค่ะ
โอเค อาหารหายไปไหนหมด เธอเอาไปกินหรือเพื่อนเอาไปกินอ่ะ
คุณแม่หยิบไปชิ้นนึงค่ะ
โอ้ย อาหารยิ่งขาดแคลน เฮ้ย เซ็งหมดแล้ว เซ็งที่สุด ส่วนผสมไก่หมดแล้ว ส่วนผสมก็ไม่ได้มีเยอะหรอก เธอจะเอาหมดอ่ะ ขอร้อง จะดูไกลๆ
ค่ะ
เธอคิดว่าอันเนี้ยน่าจะยากสุดแล้ว
อืม
อันเนี้ย ตกแล้วได้ แมงกะพรุนอะซี มันตามติเสียตกไม่เคยได้เลยอะแล้วฉันจะทำเมนูนี้ฉันจะทำได้ไงอะเพราะว่าหาเนื้อทำเมนูสเต็กเพิ่มดีกว่า หาสเต็กเพิ่มซะหน่อย เจอถ้ำเด็กแล้วแต่กระสุนหมดแห่ เจอถ้ำเด็กแต่อดช่วยเด็กไง เป็นเด็กคนที่สามด้วยนะเธอ เจอ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ มีเพื่อนมาหยิบ คือแบบ ไม่ได้แบบตอบเลย เดี๋ยววางให้มันสมบูรณ์แบบทำไมมันชอบเบี้ยวทุกทีเลยการวางเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นไปด้านบนเพื่ออะไรเนี่ย เอาเพอกินปลา เดี๋ยวปลาสุดท้ายแล้ว
FCTV FC TV FC TV.